กราบสวัสดีคนที่กดพลาดเข้ามาดูนะฮะ นี่ TZR อันนี้ผมแปลง อันนี้เอาอะไรนะ ชุดดุมแดดไปแปลงนะ แต่มันยังไม่ได้กลึงตรงนี้ไง ที่เขาว่ามันต้องกลึงออกประมาณ 10 มิล ดุมสเตอร์อะ มันต้องกลึงออก 10 มิล บูชผมก็สั่งมาแล้ว อะไร บูช ใครสนใจดุมเดิมมีนะฮะ ขายเหมือนกันครับ ดุมเดิม TZR พร้อมบูช พร้อมเพลา เดี๋ยวราคาค่อยเสนอมาก็แล้วกัน ในคอมเมนต์ ก็ประมาณนี้ บักสนิม ดู โอ้โห สภาพ ดูรอบๆ ท่อก็ถอดอยู่ โอ้ บ้านโคตรรกทุกคน คอกมอกชิบหาย อันนี้ก็สั่งมาเลย โอ้ ใช้ไม่ได้แจ็คอัน โอเค มาแบบคลิปสั้นๆ นะ รอติดตามด้วย เดี๋ยวใส่ล้อเสร็จเดี๋ยวจะขี่ให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปทำก่อน ฝากติดตามด้วย โอเค ไป จุ๊กรู